สบายดีพี่น้องสบายดีวันนี้เฮาสิมาตึกแฮเนาะวันนี้อยากอยากกินอยากกินซอยปลานิลวันนี้อยากกินซอยปลานิลดิบเฮาสิมาหว่านแหปลานิลมื้อนี้ <laughs> มันนี่ไงมันนี่ไงมันนี่ไงโอ้เอาเอาตัวเอาเดี๋ยวซอยดิบสมใจเลยมื้อนี้คัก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 มามาพี่น้องมาปลานิลปลาน้องเขาเองได้นี่เลี้ยงเองซอยดิบจักหวาดโอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องเจียวสมๆโอ้สุดยอดพี่น้องเลยปลานิลตัวมันใหญ่ๆประมาณโลหาโลหกมาจักคือเก่ามานี่วันนี้สองไอ้น้องเฮาสีมากินซอยปลาดิบพี่น้องมื้อนี้ซอยปลานิลตกใหญ่ๆนี่ซอยค่าโตด้วยกินแบบค่าโตด้วยแบบคักๆเลยมามาพี่น้องมาเฮามื้อนี้เฮาเกี่ยมมาแล้วจัดเลยพี่น้องกลางไหนาคือเก่าบรรยากาศเย็นๆยามแลงอู้ซอยปลานี่พี่น้องตอนบักใหญ่ๆนี่ซอยปลาดิบๆนี่ปลานิลปลาในสาเฮาเองแหละปลาเลี้ยงเองผักก็มีหลายอย่างแตงจากสวนเขาเอง
อู้แซ่บหลายแซ่บหลายอู้
คักวะ
สุดยอดสุดยอด
จะเคยกินอยู่ว่าว่าส่วนแบบนี้
บ่ความเคยนั่นแหละ
อู้ขันมักหน้าเนี่ยจังหน่อย
บ่าวเซอู้เราเฮ็ดแซ่บอีหลี
สุดยอดพี่น้องสุดยอดผัดผักสลัดใส่กับปลาคำใหญ่ๆมาพี่น้องมาคำใหญ่ๆจักบาทแกบกับแตงแตงบ้านเฮาแตงสวนเฮาทางได้พี่น้องทางได้อู้ เอฟ ซี ขอเข้ามาว่าซอยปลาดิบเบิ้งจักบาทเพิ่นว่าว่าสองไอ้น้องเฮามากับบ่เว้าหน้าเว้าดัง
ใส่เลย
ตึกแหเลยตึกแหในน้องนาเฮาเองอยู่แบบอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยปลาเขาก็เลี้ยงกินเองครับครับมันใหญ่ๆนี่พี่น้องอู้เจียวใส่เจียววาซาบิหน่อยจังหน่อย